สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอร่อยพุงนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะทำต้มข่าไก่กันนะครับผม โอเคขั้นตอนแรกนะครับก็คือตั้งน้ำให้เดือดเนาะแล้วก็ เอา ข่าอ่อนนะครับลงไป ตะไคร้ นะครับ แล้วก็ ใบมะกรูด นะในนี้น้ำเดือดแล้วนะครับเราใส่ไก่ลงไปนะครับ อันนี้ไก่เนี่ยเราจะมาต้ม เอามาต้มกับกระทะฟากนี้ก่อนนะครับ กับน้ำฝั่งนี้ก่อนเพื่อที่ว่า จะไม่ทำให้ไก่คาวเวลาเราไปทำ ต้มข่าไก่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้น้ำอะไรมันก็จะขุ่นด้วยนะครับผมนี่เราก็จะต้มให้ ไก่เรานะครับเอาความคาวเอาอะไรออกก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราต้มข่าไก่เราต้องต้มกับกะทิแล้วเราก็จะแยกอีกหม้อหนึ่งนะครับผม ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะครับ ช่วยในเรื่องดับคาวนะครับเห็นไหมว่า ถ้าเราไม่แยกหม้อต้มนะครับ มันก็จะมีพวก ฟองพวกมันอะไรเงี้ยนะครับลอยขึ้นมานะครับผม เดี๋ยวเราต้มให้ไก่มัน โอเคเลยนะครับให้แบบฟองอะไรมันออกหมดก่อน เนาะสักประมาณ5นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะตั้ง หม้อ ทำอีกอันหนึ่งนะครับช่วงระหว่างนี้เราก็จะตักฟองตักอะไรออกนะครับ ให้เหลือแต่ไก่กับน้ำซุปนะครับผม นี่นะครับเราต้มตักน้ำหน้าออกเรียบร้อยแล้วน้ำมันก็จะใสอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนนะครับเอา กระทะยกกระทะนี้ออกนะครับผม ก็เปลี่ยนมาเป็นหม้อนะครับ เปิดไฟไม่ต้องแรงมากนะครับส่วนน้ำเนี่ยเราก็จะใช้ นี่นะครับน้ำซุป จากที่ต้มไก่เมื่อกี้นะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะใส่หางกะทิไปครึ่งหนึ่งนะครับผม นี่นะครับประมาณนี้ ก็หางกะทินะครับถ้าสมมติว่าใครไม่ได้ใช้กะทิสดเนาะง่ายๆเลยเอาหัวกะทินะครับจากกะทิกล่องเนี่ยไปผสมน้ำเอานะครับอาจจะเจือจางหัวกะทิ1ส่วนน้ำสัก 2-3 ส่วนอะไรอย่างนี้นะครับอยู่ที่ว่าเราอยากได้แบบข้นประมาณไหนนะอันนี้เสร็จแล้วประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ตั้งน้ำไปนะครับ คนไปเรื่อยๆนะอย่าให้ กะทิมันแตกมันนะครับผม เรียบร้อยแล้วเราก็ ใส่ ข่าตะไคร้ที่เราซอยไว้ส่วนที่เหลือนะครับลงไป แล้วก็ ซุปก้อนนะครับอันนี้เป็นตัวช่วยเราใส่สักครึ่งก้อนเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ตัวไก่มันไม่ได้มีกระดูกนะครับเราต้มแล้วน้ำมันไม่หวานเท่าไหร่นะครับ โอเคแล้วก็ ใส่ นี่นะครับ เราใช้ไฟอ่อนค่อนไปทางแรงนะครับ เราช้อนไก่จากฟากนี้นะครับ มาใส่เนาะไก่แล้วก็แล้วแต่ว่าเราจะกินมากกินน้อยเท่าไหร่เราก็ช้อนมาสัก200 กรัมก็ได้นะครับ นี่นะเพื่อไม่ให้พวกฟองพวกอะไรเงี้ย พวกน้ำซุปฟากนี้มันมีกลิ่นนะครับเราก็เลยต้องไปต้มแยกหม้อก่อน อันนี้คนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมันเริ่มเหมือนจะเดือดแล้วเราก็ใส่พริกกับหอมแดงลงไปนะครับ แล้วก็ ใบมะกรูดฉีกนะฮะ นี่นะครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วก็คนนะฮะ เพื่อให้กะทิมันไม่แตกมันนะครับ ชิมรสหน่อยนะครับ กลับไฟมาตรงที่ไฟอ่อนสุดนะครับผม เติมเกลือลงไปนะครับสัก เศษ1/4ช้อนชานะครับ ก็คือนิดเดียว ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเป็นขั้นตอนการปรุงนะครับฉะนั้นเรา พอแล้วนะครับไฟเราใช้ไฟอ่อนเลยนะฮะ เพราะว่าถ้าใช้ไฟแรงเนี่ยเดี๋ยว กะทิมันจะแตกมันนะครับ น้ำมะพร้าวน้ำมะขามเปียกนะครับอันนี้ เลือกเอาแต่น้ำมันนะครับตัว เนื้อตัวอะไรเงี้ยเราก็ทิ้งไปนะครับเพื่อเพิ่มความกลมกล่อมเข้มข้นนะ แล้วก็ ปิดไฟได้เลยนะครับช่วงนี้ คนๆหน่อยนะครับ ใส่น้ำปลานะครับ สัก2ช้อน น้ำตาลทรายนะครับ1ช้อน กับอีก นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ สุดท้ายนะครับ ตามด้วย น้ำมะนาวนะครับ2ช้อน รสชาติดี ปิดท้ายของปิดท้ายอีกทีนะครับ เทหัวกะทินะครับราดไปนะฮะ แล้วก็คนให้มัน ดูดีสวยงามนะครับผม ตกแต่งด้วย ใบมะกรูด กับพริกขั่วนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราขอชิมรสอีกทีหนึ่งนะครับ อร่อยนะครับ รสชาติก็จะออกแบบ หวานกลมกล่อมนะครับ เปรี้ยวเค็ม เนาะแต่ว่าไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะครับก็ได้รสชาติเหมือนคล้ายๆต้มยำแต่ว่าเป็นต้มข่าไก่นะครับรสก็จะอ่อนกว่าต้มยำนะฮะ ก็เราได้เรียบร้อยแล้วนะครับไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับเมนูหน้านะครับผมโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ นี่นะครับอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรา มาตักเสิร์ฟให้ดูนะครับว่าเวลาเราจัด ถ้วยเนาะมันก็หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อยู่ในหม้อเนี่ยอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับผม นี่นะฮะ ถ้าใครมีเห็ด นางฟ้าหรือเห็ดฟางเนี่ยนะครับเวลาต้มก็ใส่ไปด้วยก็ได้แต่ถ้าโบราณจริงๆคือ เขาจะไม่ได้ใส่เห็ดนะครับ จะใส่เฉพาะไก่ นี่นะฮะ หน้าตาดีมาก เมื่อกี้ใส่ให้เห็นในหม้อมันแบบ น้ำเยอะไปหน่อย ใครชอบซดน้ำนะครับก็ ใส่น้ำเพิ่มไปได้เลยนะครับ แล้วก็เราก็จะแต่ง พริกขั่วอีกอันหนึ่งนะครับ เอาลอยสักอันหนึ่ง โรยผักชีนะครับแค่นี้ก็จะเป็น ต้มข่าไก่นะครับที่รสชาติอร่อยแล้วก็หน้าตาดีแล้วนะครับผม โอเค ก็อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการจัดจานให้ดูน่าทานนะครับ เนาะโอเคไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ